การรบหมายถึงกิจกรรมหรือภารกิจที่ต้องปะทะหรือต่อสู้ข้าศึกโดยตรงในเขตหน้าแนวรบ ถือเป็นกิจกรรมที่มีความอันตรายและลำบากที่สุดในปฏิบัติการทางทหาร ประกอบด้วยสองประเภทคือ การรบด้วยอาวุธ และการรบปลอดอาวุธ ผู้มีหน้าที่ทำการรบเรียกว่า พลรบ การรบมีสี่สมัย มีตั้งแต่ หนึ่ง สมัยสุโขทัย สอง สมัยอยุธยา สาม สมัยธนบุรี สี่ สมัยรัตนโกสินทร์ ยกทัพไปตียังไง หนึ่ง การเตรียมตัว พลายแก้วรวบรวมทหารจากหมู่บ้านต่างๆ สอง การวางแผน มีการประชุมวางแผนก่อนการรบ สาม บรรยากาศก่อนรบมีความตึงเครียด สี่ การเข้ารบเมื่อทุกอย่างพร้อม พลายแก้วยกทัพเข้ารบกับศัตรูโดยใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการต่อสู้ ห้า ความกล้าหาญและชัยชนะ พลายแก้วใช้ทักษะการรบและความเป็นผู้นำเพื่อเอาชนะศัตรู เหตุการณ์สำคัญ แนวคิดหลัก หนึ่ง การรวบรวมทัพ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของพลายแก้ว สอง การประชุมวางแผน ช่วงเวลาที่ตัดสินใจในกลยุทธ์การรบ ตัวละครหลัก พลายแก้ว ตัวเอกมีความกล้าหาญและเป็นผู้นำที่ดี รวบรวมกำลังทัพเพื่อปกป้องแผ่นดิน ทหารร่วมทัพ แสดงถึงความสามัคคี ความเสียสละ และความมุ่งมั่นในการรบ ฉากที่เกิดเหตุ ความขัดแย้ง หนึ่ง ทุ่งนาหรือภูเขา สถานที่รวมตัวก่อนการรบทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความตึงเครียดและความรอบคอบ สอง สนามรบพื้นที่ที่เกิดการต่อสู้จริงๆ แสดงความเข้มข้นของการฝึกรบและการต่อสู้ คิดหลัก การเสียสละเพื่อชาติ สอนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีจิตใจรักชาติ ความกล้าหาญ ตัวละครพลายแก้วมีตัวอย่างของการกล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรค